คนแล้วนะ มาครับพี่วันนี้รถเข้าใหม่ครับผมออกรถ99ผ่อนเริ่มต้น 3,000 กว่า 4,000 กว่าอย่างเงี้ยนะครับ สุดๆนะครับเจ็บขา เจ็บคอ นะครับแต่บังเอิญใจมันสู้นะครับก็เลยอ่ะจัดให้ลูกค้าหน่อยนะไม่ได้มาไลฟ์หลายวันคิดถึงกันนะครับ เข้ามาใหม่ครับไฮบริดพี่นะครับโคตรสุด ออกใหม่เป็นล้านผมขายไม่ถึงล้านครับ99 บาทรับรถ เหมือนที่บอกครับไลฟ์บิตโคนเนี่ยผมไม่ดูครับ ออกรถเยอะขนาดไหนพี่นับดูหนึ่งต้นหนึ่งคันพี่นับดูกี่ต้นน่ะ เพราะก่อนนี้เป็นโปรต้นไม้หนึ่งต้นแรกรถหนึ่งคันป่ะ คุ้มมากนะครับผม เจ็บขานิดนึงนะครับใครเข้ามาแล้วเหมือนที่บอกพี่ เอารถ99ครับโคตรง่ายโคตรสุด นะครับ แถมทองหนึ่งเส้น ดอกเบี้ยปีแรกไม่ต้องจ่ายผมจ่ายให้เองแล้วก็ รับประกันศูนย์ทุกคันนะไม่ต้องคุยเยอะเลยครับพี่เนี่ยอย่างเงี้ย เหมือนเป็นตัวเลือกครับออกใหม่นั้นเท่าไหร่ล้านสองล้านสามไม่ผมไม่แน่ใจครับผมขายไม่ถึงล้าน ออกใหม่ดาว200,000 300,000ผมไม่สนครับมาหาผม99 บาท แล้วก็ ปีแรกผมจ่ายดอกเบี้ยให้ทุกกรณีทุกกรณีนะได้ทุกคนเฉพาะในรายนี้นะครับสมมติว่า พี่ผ่อน4 ปีใช่ไหม พี่จ่ายแค่3 ปีพอปีแรกกับผมจ่ายให้นะครับค่างวด 9,000 กว่าปีแรกโคตรคุ้มเลย นะแล้ววันละรถใครจองในรายนี้เอาทองไปหนึ่งเส้นแต่เงื่อนไขคือ ให้เฉพาะคนที่แชร์ไปหาเขาหรือเขาแชร์มาหาพี่คนแชร์เอาไปอ่ะหนึ่งเส้นนะครับ
ทำไมเฉยมากวันนี้
ฮะ
ทำไมเฉยมาก ทำไมเฉย
โอ้โหเจ็บคอเนาะเจ็บคอเจ็บขา นะครับผม แล้วก็ไลฟ์ผิดเวลาด้วยแต่อยากโชว์ของครับพี่นี่ Fortuner CHR Almera นะครับผมเข้าใหม่เยอะมากครับ เอาติด นะครับเชฟเหรอ แม้กระทั่ง Ranger นะครับโอ้โห Wildtrak เลย นะครับแชมป์ TRD ครับพี่ โอ้เจ็บขาแหง ยาริสมีหมดเลยครับวันนี้มาเปิดแบบหอมปากหอมคอครับไม่อะไรมาก อันนี้อเมร่าครับ ES Sport พี่ ลองดูเนาะ ออกใหม่วัน600,000ครับตัวนี้ปีอะไรครับพี่ เดี๋ยวน้องดูปีให้นะครับผม ออกใหม่ ออกใหม่วัน600,000รถ3 ปีครับ เซฟไป300,000 ถูกลงไป 50% พี่ลองดูพี่รับได้ไหมถ้ารับได้ก็ลองครับทางเลือกหนึ่งเนาะออกใหม่ประมาณ 600,000 ผมขาย 300,000 กว่าโอเคไหม
ท่านไหนครับส่ง 3,000 ตลอดสัญญา
อยู่ข้างในครับพี่พิมพ์เลข3ไปเลยเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมนะสำหรับลูกค้าหลายๆท่าน
ยังไม่ตื่นหรือคะ
นะ
ยังไม่ตื่นหรอคะ
ตื่นครับตื่นพี่แต่วันนี้เจ็บคอนะครับแล้วก็เจ็บขาด้วยนะครับไปออกกำลังกายมาพี่นะผมโอ้โห วันนี้สนุกเลยนะ มันเหมือนมาไลฟ์ผิดเวลานะปกติต้องไลฟ์ประมาณ9 โมง นะครับผม เดี๋ยวของเราซัดมาแล้วไหร่แล้วได้อยู่ครับไป กระบะส่ง50แคปครับ คือส่ง คือเอาหลายขั้นไหนวะนะเอา50แคปเลยดิครับ50ขั้นทั้ง4ดิ นะครับหรือว่ายังไงนะวันนี้มาเช้าแฮะนะครับผม มาเช้าผิดปกตินะครับ เริ่มมาอยู่เอ เอ้า เพราะเพจเดียวตัวนี้เอ
ได้
เดี๋ยวมันหลุดเหรอ
ไม่รู้ ภาพเดียวไม่ใช่เหรอ
ฮะ อ้าว มันไม่ได้ลิงก์กันนี่เอ ไป เพจเดียวเพจเดียวครับ เดี๋ยวซัดตึงกันไปสัก500คนดูหน่อยวันนี้นะ ลองดูพี่นะครับทางเลือก ปีแรกไม่ต้องเสียดอกเบี้ยผ่อน 4,000 ครับคันนี้ 3,000 กว่าบาทไปปีแรกครับนี่ไง ไม่ใช่ตลอดสัญญานะปีแรกครับพี่งวดปกติ 6-7 พันบอกแล้วดอกเบี้ยปีแรกผมจ่ายให้ 3-4 พันครับคันนี้ออกรถ99 บาท โอนจองเลยครับเลขที่บัญชีนะอเมร่าเอสปอร์ตพี่ วันละรถทองอีกหนึ่งเส้น
ขอดูเอาทิปหน่อย
ฮะ
เอาทิป
โอ้พี่วันนี้ใหญ่ผมเดินเยอะเลยผมไหว้แล้วนะผมเจ็บ
พี่ครับขอดูฟอร์ดสีขาวครับ
ฮะ
ฟอร์ดสีขาว
อย่างเงี้ยลื่นหูหน่อย
เสียงอะไรดังมาก
<laughs> เอาสิ จริงไหมเนี่ย เฮ้ย
ปอพี่ป๊อป
<laughs>
ถ้ามีใบสปกออกรถได้ไหม
อะไรนะครับโอ้โห รุ่นนี้ไม่มีเบรกเว้ยว่าไง
ลูกค้าแบบว่าเป็นเกษตรกรมีไม่มีเล่มเขียวไม่มีนะไม่มีไอ้โฉนดแต่ว่ามีใบสปกอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
อ่ามีใบสปกได้ไหม
ได้ครับ
ได้เนาะ โอเค
ใช่นึกว่าไม่มีอะไรเลย <laughs> นะ อันนี้อะพี่ CHR ครับโคตรสดคันนี้มา โอ้ไฮบริดนะนี่ ใช่เปล่าวะ ไม่ตัวธรรมดา ไม่ใช่ไฮบริดครับ เบาะหนังพี่ให้ดูเลย สีน้ำตาลสวยๆครับคันนี้
ขอดูสี่ประตู isuzu จ้า
สี่ตัว isuzu เหรอครับ งวดไม่ถึงหมื่นนะตลอดสัญญาพี่นะครับผม เดี๋ยวพาไปดู ปีแรกผ่อน 5,000 ด้วยเอา พิมพ์เลข5ไว้เดี๋ยวจัดให้ครับ isuzu 4ประตูนะครับยกสูงตัวเตี้ยผมมีหมดเลย หน้าใหม่หน้าเก่านะ Ford Ranger ครับ Wildtrak Cab ครับพี่โคตรสวย นะครับเฮ้ยตัวนี้ 4x4 แต่งติดมาเฉยๆแน่นอน ดูครับพี่ ตัวนี้ออกใหม่นะมีเลข7เกือบ8ครับผมขายราคาเหมาครับพี่แคปผมเป็นทางเลือกนะอันนี้ปีอะไรเดี๋ยวผมดูปีให้ ปี 2021 ใช่ไหม ออกใหม่7เกือบ8นะครับผมเป็นทางเลือกรถปีเดียว เดี๋ยวผมดูเลขใหม่ให้ รถปีเดียวครับไม่หมื่นเดียวพี่ ลองดู ผมให้4ปลาย5ต้นนะผมไม่รู้ราคาครับ ออกรถ99บาทจบ99เนี่ยผมขอบอกก่อนได้อย่างแรกก็คือทอง1เส้นใช่ไหมวันละรถนะสำหรับคนที่แชร์ไปให้เขาหรือเขาแชร์มาให้พี่นะแต่เงื่อนไขคือต้องแชร์นะผู้แชร์ไป1เส้น นะครับ ต้องพาคนแชร์มาด้วยถ้าพี่ซื้อเองพี่แชร์ไปให้ใครก็พาคนนั้นมาด้วยนะแชร์ไปให้แฟนแชร์คนที่รักนะ
MU-X มีไหมครับ
อะไรนะ
MU-X
ฮะ
MU-X
MU-X มีครับพี่นะครับ
เขาเริ่มไปยังมี
ฮะ
เจ็บคอ
ฮะ
เจ็บคอยังไม่มี
MU-X มีครับ เนี่ยเราออกรถ99ทอง1เส้น พี่ว่าผ่อนเท่าไหร่ครับ ผ่อน 5,000 กว่าครับ <laughs> โคตรถูกผ่อน 5,000 กว่าพี่
ก็ถอนหน่อยไหม
ฮะ
ถอนหน่อยไหม
โอ้มันสิซวงเลยหัวหน้ามันสิวิ่งปืดเลยแหละครับผมบอกเลยนะครับ
ที่คนกัมพูชาผ่อนได้ไหม
อาชีพชัดเจนผ่อนได้ ไม่มีเครดิตต้องมีคนค้ำมีเครดิตไม่ต้องมีคนค้ำคุยกันง่ายๆครับพี่
อยากออกรถครับแต่ติดรถซื้อ
ทำใจเลยครับจังหวะนี้ พูดเล่นนะครับเคลียร์ ติดประมาณไหนพี่เดี๋ยวดูให้นะครับผม รับประกันศูนย์ทุกคันนะครับรถมีปัญหาเอาเข้ามาเลยนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิ มีปัญหาเข้าศูนย์ที่ไหนก็เข้าเลยนะครับพี่วันนี้เรื่อยๆครับโชว์ความสวยที่รถนะวันนี้ไม่ได้โชว์ผมอะไรมากมาย Ford Ranger ครับกระจังหน้าแดงจมูกมาซุ้มล้อครับแม็กยางสวยงามครับเต็มกราฟไปเลยพี่
ซื้อรถออกได้ไหม
<coughs> ไม่ได้ครับพี่นะครับแต่ค้ำได้หาคนมาออกแทนนะพี่ โอเคไหมครับ
Honda Jazz ครับ
ปิดยอดปีกว่าครับมาเลยครับพี่นักสู้นะผมชอบนะพี่นักสู้เนี่ยอะไรนะ
Honda Jazz
Honda Jazz รอเลยจ้ะ ตัวท็อปสุดงวดเอาแบบ RS ไปเลยอ่ะ ออกรถ99บาท งวด หลักพันอ่ะเอาไหม RS สีขาวสีดำมีของโคตรดี
ยาริสกระชังหน้าก่อน
รอก่อนพี่รอก่อนคันนี้ก่อนพี่ นะไปทีละคันครับใจเย็น แล้วดูออกรถ99ใช่ไหมพี่ไม่ใช่ว่าได้ทอง1เส้นดอกเบี้ยฟรี1ปีหลังขายเหมือนป้ายแดงไม่ใช่แค่นั้นนะ วันละรถผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันป้ายแดงให้ด้วยใช่ไหมดอกเบี้ยป้ายแดงครับคือดอกเบี้ย2บาทนะ แล้วปีละ ถ้าพี่ยื่นกู้4ปีดอกเบี้ย2บาทใช่ไหม เห็นบอกว่าอะไร ต้องดาว20 25ถึงจะได้เงื่อนไขนี้ผมไม่ต้องเลย99บาทจบ แล้วพี่ดูครับ กระจังหน้าผมก็เปลี่ยนให้จมูกผมก็ใส่เข้ามาให้ซุ้มล้อผมก็ติดให้นะครับลายติดให้ roll bar ติดให้ คือหมดเนี้ยผมบอกเลย99บาทผมให้หมดเลย คือ ขออะไรผมจัดให้ได้ผมจัดครับไม่ใช่ว่า99บาทแล้วเอ้ยไม่แต่งอะไรพี่เพิ่งเหรอ พี่ขอมาเหอะนะครับพี่อยากได้อะไรพี่บอกมาหน้าที่ผมคือต้องทำให้ลูกค้ามีความสุขนะครับแค่นั้นแหละ ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ย ประทับใจนะครับซื้อรถแล้วคุ้มค่ายาริสครับผมตัวนี้ งวด 6,000 กว่าต่อสัญญาแต่หลบรถนิดนึง ขยันขับซะด้วยนะครับผมนะ นี่ TRD ครับยาริสคันนี้ใช่ไหมพี่ ออกใหม่600,000 กว่าใช่ไหมครับผมรถมือสองครับเป็นทางเลือกพี่ลองดูว่าคุ้มไหม300,000 กว่าจากใครชอบคนนี้กดเลข3ไว้เลย อาจจะเห็นตัวหน้าเก่านะครับมีปัญหาเข้าศูนย์ในทั่วประเทศครับ รับประกันหลังขายเหมือนป้ายแดงเลยครับพี่เอาไปครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นะครับตัวนี้ รอบคันนะครับเป็นสีดำสวยๆลงแม็กมา โคตรได้ครับเบาะหนัง ส้มดำครับพี่ให้ดูเลย สวยมาก
โอ้ โอนจอง900ของ3 เดือนอะไรวะไม่รู้
เดี๋ยวติดขัดตรงไหน add ไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับลูกค้า
อยากได้จัง
อยากได้ฟอร์ดนะครับสวยจังชอบมากค่ะคุณปุยวีนะครับนี่ครับแคปหน้าจอพี่เลขที่บัญชี 06019674 99 บาท
ร้านอยู่ตรงไหน
ของแต่งไม่มีถอดครับให้หมดเลย ผ่อนตลอดสัญญานะ 8-9 พัน นะครับวันละรถ ถ้าพี่แชร์ไปให้คนพี่แชร์ไปใครก็ได้หรือเขาแชร์มาหาพี่เอาคนที่แชร์มารับทองอีกหนึ่งเส้นนะครับผม ปีแรกพี่ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยงวด 5,000 กว่าบาทครับโคตรโคตรคุ้มผมบอกเลยแล้วก็รับประกันศูนย์ครับเหมือนป้ายแดงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดอกเบี้ยเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมด
อยู่ข้างในเนี่ย
ข้างในเลยหัวหน้านะครับเดี๋ยวก่อนอันนี้มาทำอะไรนะพี่
แบตเตอรี่ครับ
ดูครับรถอันนี้แบตยังแบตไหมแบตเก่า
แบตไม่ครับ
นี่ครับโอ้มันคือเป็นสภาพของสีหัวหน้า
โอ้
อ๋อมันถึงเช็ครถข้างใน
แอนครับ
ยังไงครับ ของเราไปเลยครับพี่ ต่อให้รถจะเก่านะครับ แต่ของผมใหม่พี่เห็นไหม
อยากได้กอดกันเดี๋ยวก็
<laughs> จัดเลยครับพี่นะครับจะอ่านซ้ำกันทำไมเนี่ยนะครับผมนะ
คนละคน
เอาเหรอ ครับ
มีเจ็ดที่นั่งไหมคะ
เจ็ดที่นั่งอยากได้ประมาณไหนครับพี่ว่ามาได้เลยนะครับ อ่ะวันนี้พอหอมปากหอมคอพี่เจ็บคอจริง นะครับผมเดี๋ยวอีกสักพักต้องเข้าประชุมแล้วเนี่ย นะครับผมนะ เดี๋ยวอีกสักนิดไป โอ้ยแป๊บเดียวแล้วซัดกันมาเป็น10 นาทีแล้วเว้ย คุณโชคดีนะครับเอเวอเรสต์มีไหมมีครับพี่ อยู่ข้างในนะโอ้ให้ดูซีวิกจ้า
ตอนปี17 2009สมัครสัญญาเท่าไหร่ครับ
ไม่ถึง20,000อ่ะหมื่นกว่าพี่ ปีแรกเนี่ยงวด 9,000 10,000นะครับคุ้มมากไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย99 บาทรับรถ แล้ววันรับรถถ้าพี่แชร์หรือคนแชร์มาหาพี่เอาทองมาอีก1 บาทครับเต็มที่ไปเลย ซีวิกครับตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้สวยนะตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้นี่ ตัวอะไรเนี่ย ตัวท็อปนะครับ
EL ตัวปีใหม่มี Honda Red Lane Watch
สวยมากครับให้ดูครับพี่ ลงแม็กมาให้ครับเต็มเต็มคันนี้เต็มเต็ม กระจกครับผม ได้ปะ เฮ้ยถือว่าได้นะถือว่าสวยนะ ครับเอาปะพี่ เท่าไหร่วะ7เท่าไหร่พี่ นะครับ เอาง่ายอ่ะงวดหลักพันไม่ถึงหมื่นนะครับปีแรกพี่ออกรถ99 บาทไป นะครับผม ปี19ครับพี่เอาเลขสวยๆไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ โอ้สวยสวย
โอเคพี่เดี๋ยวแป๊บนึง
นะครับผม นี่ เชฟมาอีกแล้วนะโอ้โห ตอนนี้เฮียจัดเชฟเข้ารัวเลยเนาะ
เทปเข้าอีก3 คันเมื่อวาน
โอ้โหเชฟเข้าอีก3 คันนะครับซัดตึงกันหน่อย แชมป์พี่เห็นบอกว่าอยากได้จัดตอนนี้ครับพี่ รถต่อยจะปีเก่าขนาดไหนครับดอกเบี้ย2 บาทครับพี่ผมบอกเลย คือตอนนี้โอ้โห โอ้ย เบรกมือเบรกมือ อันนี้ขายแล้วครับ เบรกมือ โอ้โหจะดิฟอย่างเดียวเลยครับที่นี่ เฮ้ยแสดงว่ามันก็ดิฟมันดิฟได้ดิ อ้าว โอ้โหดูครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อเสียว โอ้
เบา
เออเบาเบาเฮ้ยขับเบาๆพี่ชาย
ตามหน้าตาม
99 บาทครับได้สเกิร์ตรอบคันแม็กมาขอบ18พี่ปีแรกดอกเบี้ยไม่ต้องเสียครับวันละรถทองอีก1เส้นนะมีประกันหลังขายครับท่อคู่ต่อตรงครับพี่หมดนี้99 บาทลองดูว่าคุ้มไหมครับรถปี 2019 ออกใหม่ 900,000 เกือบล้านครับคันนี้ผมซัดไปลูกค้า 500,000 กว่าบาทครับผมนะ มีรถมาตีแรกด้วยนะครับบอกว่า ช่วงนี้เดินทางไกลบ่อยฮะอะไรนะ
เออว่ามันเป็นเนินไม่เป็นเนิน
ครับผมดีบได้ด้วยเมื่อกี้เห็นแล้ว ไปแล้วครับอันนี้คือรอเช็คสภาพอีกรอบหนึ่งนะพี่ ลองดูครับลองดูใครชอบครับ โอนจองเลยแคปหน้าจอแล้วโอนจองมา99 บาทพี่คุยกันง่ายๆครับไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะ นี่ครับ ทุกเช้าครับเจ้าหน้าที่จะลงแถวนะครับเช็คความเรียบร้อยให้รถนี่อะไรเนี่ยยางทุกเส้นต้องใหม่สภาพทุกคันต้องพร้อมนะครับต่อให้ผมเป็นรถมือสอง แต่ทุกอย่างนะครับเหมือนที่บอกเลยเหมือนป้ายแดงพี่ดอกเบี้ย2 บาทเหมือนกันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องศูนย์เหมือนกันมีปัญหาเข้าศูนย์ในทั่วประเทศนะครับไม่ต้องโทรหากันให้วุ่นวายพี่ออกรถกับผม99 บาทปีแรกดอกเบี้ยไม่ต้องเสียด้วยนะครับลองดูว่า ฮะ
ทีแค่อา
เสียดายเหรอดูไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่จะดูอีกรอบครับ ตอนเดียวครับโคตรสุดเลยเนี่ย งวด 6-7 พันครับคันนี้พี่ผมจะบอกให้นี่ ขายออกใหม่เท่าไหร่อ่ะ 5-6 แสนปะ
ประมาณ
รถหน้าใหม่ไม่หลักพันหลักหมื่นพี่ผมขาย4กว่าเอา ผมบอกเลย4ต้นด้วยนะเอา โอ้โหตอนเดียวพี่สายทำมาหากิน ออก99 บาทเนี่ย ถ้ารถพวกเนี้ยอยากได้ข้อผมติดให้เพลาลอยเสริมแหนบใช่ไหมล้อกระทะล้อเขาเรียกว่าล้อรับน้ำหนักอ่ะผมจัดให้ได้หมด99 บาทแถมได้ดอกเบี้ยพิเศษ2 บาทด้วย
ติดก็ส่วนต่างแล้วติด บอกได้ไหมครับ
ออกได้ครับพี่มาเลยครับ เฮ้ยออก
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ฮะ
ประมาณ
โกราคาเดียวครับเชฟไม่ขายราคาอื่นครับผมขายราคาเดียว300,000 กว่า แคป300,000 กว่า4ประตู400,000 กว่าหมายถึงว่าตัวใหม่ๆสวยๆเลยนะ แต่ถ้าตัวแบบเก่าเนี่ยเอาไป200,000 กว่าครับขายโคตรถูกครับเชฟมันเป็นรถบ้านฝากขายไงพี่ นะครับตัวนี้มีจอครับโอ้โหตัวนี้ตัวหน้าใหม่แน่นอนครับมีจอ อันนี้จะติดกล้องให้ลูกค้าด้วยนะเนี่ยเห็นไหมนะครับ อะไรให้ได้ให้ยับอะจังหวะนี้นะครับขึ้นมาสัก3ได้ไหมน้องชาย เท่าไหร่ตอนนี้
สองกว่า
สองเท่าไหร่
26 25
โอ้นะครับผมนะ อ่ะโอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากพี่เดี๋ยวผมต้องเข้าประชุมก่อนเดี๋ยวเจอกันอีกทีสัก 9:30 น.นะเดี๋ยวว่ากันอีกทียังไงนี้ขอบคุณทุกคนมากกับแคปหน้าจอนะครับแล้วโอนจองมาเลย99 บาทหรือ add ไลน์ไปที่ @popk ครับสวัสดีครับ